สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่า เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านขมิ้นอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ฮะ บอ บอ น้ำบ่มีไหม ครับ น้ำน้ำซี่มันมีหลายนะน้ำซี่นะมองกูสูมสวยเต็ม ส่วนมากก็ไปทางโพ้นสว่างถูกไหมป่าหลาย โพ้นสว่างได้ไหม ฮะ ตอนนี้กับอาจารย์บูกำลังเตรียมเสบียงครับ อาจารย์นั่งดนตรีกำลังสะพักกันไปคว้างแหครับ กับอาจารย์ร้อยนะครับกับพ่อเลี้ยมแต่ว่าลุงตู่คือจะบ่ได้ไปได้สิ มาทำความสะอาดสะอาดตัวนี้แหละครับพี่น้องครับวันนี้ครับ <laughs> น้ำขึ้นครับพี่น้องเห็นพยาบาลประกาศว่าพี่น้องชาวโกสุมรีบเก็บของเนื้อที่ลุ่มครับ อ่ามวลน้ำมหาศาลกำลังมาครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ ที่สิบเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเด้อครับ ขณะนี้เวลาสามโมงครึ่งครับพี่น้องสามโมงเช้าสามโมงครึ่งนะพี่น้องเด้อลมพัดเย็นวีวีครับพี่น้องครับเนี่ย วันที่สิบวันนี้ได้ข่าวว่าสิบเอ็ด สิบสองพายุสิเข้ามาลุ้นดูพี่น้องท้องฟ้าตอนนี้คือเปิดจางปางอยู่ในตอนนี้ครับ บ่มีเมฆมีหยังมีแต่แดดครับแล้วก็ลมพัดวีวีอยู่นะครับ ลุงตู่ก็สิมา standby แล้วนะครับอันไหนพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแต่ไปทำความสะอาดนะอุปกรณ์นะครับพี่น้องครับ อันดับแรกก็สิเก็บใต้เวทีให้เพิ่นเดี๋ยวก่อนนะครับ เก็บใต้ไปตรงเวทีเคลียร์ความสะอาดให้เพิ่นนี่นะครับ อืม <laughs> ไปแน่อาจารย์ร้อย ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่
อ้าวครับผมโอ้เสียบริษัทขอโทษขอไปหลายๆครับ
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่ ไปน้ำแน่คว้างแหนะ
ไปบ่
ไปไปไป
ไปใส่ดังไปใส่ดัง
<laughs> โอ้เต้นบ่ได้เศร้าเอาแล้วบ่เต้นนี่ครับพี่น้องเนี่ย คือสิมีคนเอาแล้วเนาะบัดเก็บไปทิมแล้วจะถามหาเด้อนี่ ฮะ
บอกแล้วลมบอกแล้วหนาวแล้ว
ยังว่าอยู่นี่เขาคือว่าสิบเอ็ด สิบสองพายุสิเข้าแห้งสินะ
อันนี้จะน่าจะเป็น หน้าหนาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
เข้าหน้าหนาวแล้วก็ออกพรรษาแล้วสักหน่อย
ว่ามื้อนี้โคหลังคาคือบ่เห็นสามโมงครึ่งอะไรมื้อนี้พี่น้อง สามโมงครึ่งได้ เกือบสี่โมงแล้วบ่เห็นมื้อนี้โอ้ยผิดพลาดแล้วเสียมื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดงานคักมื้อนี้ แสดงว่าเพิ่นหยุดครับ เอา เมื่อยก็หยุดพักผ่อน สักก่อนจักมื้อเอาแห้งก่อนแล้วจังลุยงานต่อ อาจารย์ร้อยคำนวณอยู่เหมือนครับหมองเต้นครับ ประจำการเนี่ย เฝ้าอยู่นะครับ อยู่หมองนี้มันเป็นสตูดิโอแมวล่าครับพี่น้อง คอยเฮ็ดคอยเปลี่ยนไปครับ เห็นว่าเพิ่นสิมีเอาโต๊ะเอาห้องอาหารมาอยู่แต่ว่าช่วงนี้ยังมันยังคาอยู่อันนี้นะครับยังเฮ็ดหยังมันแล้วเบิด อันนี้ก็คือสิ เดี๋ยวสิเอาโต๊ะขาวมาตั้งเอานะครับพี่น้อง โอ้ยลมพัดเย็นบีบีครับ ลมพัดแห้งเย็นครับ หญ้าก็เริ่มเขียวอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> เออ รอไปรอมาอยู่แถวนี้นะครับพี่น้องครับอ้าวมาตามมาครับ จัดไป เบิ้งสาวโดมก็เบิ้งมันว่าเอ้าตามคำเรียกร้องครับ <laughs> เมื่อคืนเนี่ยกำลังพากันซ้อมอยู่นะเมื่อคืนตีหนึ่งว่าเขากลับพี่สมัยว่า กลับมาตอนไหนพี่สมัยกลับมาตีหนึ่งตอนเมื่อคืน อาจารย์นักดนตรีงานนี่รู้สึกว่าสิบ่เห็นได้ซ้อมหลายแสดงว่าเป็นเพลงที่ว่าเขาถนัด เป็นเพลงที่เขาได้แล้วครับพี่น้องครับมันก็เลยง่ายครับว่านะแต่ก่อนต้องลองต้องแรงหนึ่งหน่อย สามมือสี่มือนี่นะครับพวกนี้ ก็เห็นซ้อมอย่างหลายนะครับพี่น้องครับ อืม เวทีก็ ยังบ่ทันเรียบร้อยอยู่ทีมงานครูปอ สงสัยสิเริ่มมาแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาเมื่อคืนเขาก็ซ้อมอยู่นี่ครับเมื่อคืนครับ จอก็ยังครับ สลิงสิเตรียมการเรียบร้อยแล้ว เอ้า สวัสดีครับอาจารย์มงกุลครับ เป็นหยังกันขึ้นบ่เห็นซ้อมดนตรีครับ
นะ
ได้เหรอเพลงเป็นหยังคือบ่เห็นซ้อมดนตรี
บ่ได้ซ้อม
บ่ได้ซ้อมหลายปานใดปีนี้อันงานนี่ไหม คือว่าเพลงเพลงเจ้าของได้แล้วแม่นบ่
โอ้มันเพลงอันเมื่อวานก็ซ้อมแล้วครับ
คือบ่เห็นซ้อมปานใดอะนะครับ
เมื่อวานก็ซ้อมแล้ววันนี้เพลงเขาเจ้าบ่ทันส่งเข้ามาสคริปต์บ่ทันมานะครับ
โอ้สคริปต์ยังบ่ทันมาก็เลยบ่ทันได้ซ้อม
ครับเพลงกำหนดที่ใส่งานบ่ทันได้มาครบ
โอ
เมื่อวาน้เพลงที่มาแล้วก็คือซ้อมเมื่อวานนี่ครับ
เรียบร้อย
ซ้อมเมื่อวานนี้แล้วล่ะครับ
ครับ เป็นเพลงง่ายง่ายบ่ครับ
รอ ครับรอฝ่ายบริหารเขาเจ้าส่งอันสคริปต์งานครับ
มื้อนี้วันที่สิบก็ได้ครับ
อ่ามันเพลงว่าน่าสิยากครับลำเพิ่นเพลงเล่นๆเฮาเฮาอยู่แล้ว
โอ้ ครับครับครับ
บ่บ่แม่นนักร้องรับเชิญ
โอ้
ถ้าแม่นนักร้องรับเชิญจังสิมีเพลงพวกเพลงใหม่เพลงหยัง
อืม
เพราะว่าวงแพรวพราวนี่เขาเล่นเขาเจ้าเล่นเอง
โอ้นักดนตรีเขาสิเล่นเองเลยโอ
ครับครับวงเขาเจ้าเล่นเองทั้งหมดเลยครับ
้ เออ รายการรายการประชันกันเลยพี่น้อง
เลยบ่ได้ซ้อมครับ ของแต่ขอเจ้าของแนวหากินคือสิบ่ยากดอกพี่ <laughs>
<laughs> อืม อืม อืมอืม มามาครับพี่น้องโอ้ทางนี้ไปบ่ได้ขี้ตมครับออกมานั่งดีกว่าครับ รถบัสกัด วันจันทร์นะครับวันนี้บ่มีคนขับแบตเตอรี่ยังพร้อมเหมือนกันล่ะครับ แสดงว่านี่ สองหมื่นแล้วบอกคือว่าสามสนะ <laughs> รถแล้วบอกครับ อาจารย์บัวสรุปแล้วไปหรือว่าไป ไปปะ ฮะ
วันนี้ไปครับ
ไปทางไหนล่ะ
พูดแล้วไปหาผู้ให้ปุ๊กแล้ว
บ่ โอ้เป็นตะมวนจะไปหาขว้างแหขว้างป่านะพี่น้องเนาะ ทางนี้สิเป็นกำลังใจซอยแล้วทางนี้ รุ่นถ่ายเยอะ
ไปไปคูต้าดิ
ฮะ เลื่อยไปอีกเลื่อยไปอีกปุ๊บแล้วไปยูเทิร์นรถมันสีมีอะไรอยู่ได้
คูต้าครับ
เลื่อยคูปต้าไปอีกพ้นสว่างไหมถามเขารถอ่ะนะ
อืม
มองนั่นแหละเขาป่าลายเนี่ยครับยกมือเลย
บ้านไหนก็
บ้านพ้นสว่าง
ผมสว่าง
พ้นสว่าง
ผมสว่าง
ครับ มันจะเป็นซอยเข้าไปอยู่หรอครับมันจะเป็นทางเข้าไปอยู่ อ่ะโอเคครับพี่น้องมันนี้ครับไม่มีอย่างไรครับ รอแรกอยู่แถวนี้นะครับออกซ้ายบนขวานี่นะครับ อาจารย์ร้อยก็จัดไปแล้วมัจจุรีก็แม่นจัดแล้วบ่เดี๋ยวพี่กันชัยก็มาจัดครับนี่ <laughs> เตรียมการซ้อมมากันครับมาเดี๋ยวก็เบิ้งหลายละครั้งหลายตอนครับพี่น้องช่วงนี้ก็สามโมงเช้าก็เบิ้งของลุงตู่ไปก่อนครับ เดี๋ยวสี่โมงก็สิมีผู้นั้นห้าโมงก็สิมีผู้นี้ก็ไปเพี้ยนกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ โอ้ยแดดร้อนคือเก่าอีกแล้วครับ เป่งเป่งปังปังอีกแล้วเนี่ย เอาอ้อมหลังเลยพี่น้องเด้อ ทางไหนอีกบ่บัดนี้ โอ้อันนี้ โอ้ยฮ้อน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  โมเมนต์ลมหนาวสิเขาหรอคือพัดวีวีจังซี่นะครับ ต้นเขาต้นใดสูงก็ล่มหมดแล้วครับพี่น้อง อันนี้บอกที่ว่าจะเบิ่งสวนกล้วย เอฟ ซี ว่าพาไปดูสวนกล้วยอย่างไรเนาะสวนกล้วยมีแต่หมองนี่และกล้วยเนี่ยพี่น้อง <laughs> มีอยู่สี่ห้าต้นยังพันใหญ่อยู่แล้ว ส้มสวนบ่ ส้มสวนลำเพิ่นบ่ นี่ก็ต้นผู้ครับถั่วผู้ ถั่วผู้ มะเขือ นี่ก็ต้นถั่วครับ เดี๋ยวก็ได้ตำเลยที ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง โอ้เอาต้นไม้มาใหม่แสดงว่าคือเอาต้นไม้ลงถังแล้วนะครับ จัดไป หาลางคนบอกว่า เพิ่นคือบ่เฮ็ดหม้องระบายน้ำเนี่ยมันมีอยู่ได้พี่น้องนี่ เด้ ช่องว่างนี่สิเป็นช่องว่างท่อระบายน้ำนี่ยิ่งยาวปู้ครับฮอดสาพุ่นเลยครับเนี่ย เลาะจ้ะครับนี่เพิ่นฝังท่อ เพิ่นฝังท่อน่ะแล้วก็ไปผ่านปู้นะครับ ผ่านหลังอาคารน่ะแล้วก็ โตลงสาครับพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเป็นช่องเป็นช่องไว้จังซี่นะครับพี่น้องนี่ หกเมตร เจ็ดเมตรต่อช่องเพิ่นสิเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ครับเวลาน้ำไหลลงมามันก็สิ ไหลลงมาในข้างขานี่ก็สิไหลลงสระครับ โอ้ แสดงว่าตั้งอยู่ไสน้อตั้งข้างนอกนี่บ่ เอาไว้นั่งรับแขกครับพี่น้อง โอ้นี่มันคักเป็นตัวแล้วครับนอนนี่คักอยู่เลยนี่ สะอาดสะอ้านแล้วครับ ช่วงนี้ยังไม่มีไผตื่นเพราะว่ามันหาก เกือบจะสี่โมงแล้วปกติแล้วแม่บ้านเขาสิตื่นห้าโมงกว่าครับพี่น้อง ส่วนบอยก็สิลงมากครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องมันจะเป็นท่อจังซี่ครับเนี่ย ว่า ท่อสิมันจะไหลมาจากปู้จากศาลมาเลยพี่น้อง <coughs> เริ่มต้นจากเสาไฟศาลครับมันก็ยิ่งยาวจนฮอดสระครับ จุดปักสวนครัว อ่ะโอเคครับพี่น้องอ้อมแล้วรอบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อเบิ่งแล้วมาแล้วก็ให้อยู่ดีแน่สุขสุขคนครับ <coughs> ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปแล้วครับ แล้วก็สำหรับวันที่สิบสองอย่าลืมนะครับเด้อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจอีกคือเก่าครับพี่น้องครับซื้อบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับเด้อ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อยแพงๆระหว่าง อ่าลำเพลินปะทะลำซิ่งกับช้างชนช้าง กับวงแพรพราวแสงทองนะพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้าบริหารงานโดยหนุ่มมาดโจ้ กู้โจจุบนินนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานสาวน้อย กับทีมงานแพรพราวนะพี่น้องวันที่สิบสองนะครับ มาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือบ่ตก ขอให้ไปไกลๆก่อนวันที่สิบสองให้งานแล้วก็จะตกเด้อขันพายุมากครับ เป้าเว้ยฟังเสียงลมพี่น้องไปเลยครับลมแห้งบ่แห้งฟังเอาครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ